สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามากิน ไก่นะคะ ไก่แล้วก็ปูอัดทอดนะคะ ไก่ทอดแล้วก็ปูอัดทอดค่ะ มีแตงแล้วอันนี้ก็น้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ เกล็ดขนมปังกรอบๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องชมพู่พากินเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพามากินไก่กรอบกับปูอัดกรอบนะคะ นี่เลยชุบแป้งทอดค่ะ อันนี้คือปูอัด อันนี้คือไก่นะคะ แล้วเราก็มี น้ำจิ้มด้วยค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ มันจะหก เป็นน้ำจิ้มแบบลูกชิ้นน่ะเนี่ยมันจะหก นะ โอเคมองไม่เห็น <laughs> นะเป็นน้ำจิ้มแบบลูกชิ้นนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปลุยไม้แรกกันเลยวันนี้ จัดมาซะ10 ไม้นะคะ อันนี้คือปูอัดค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำจิ้ม นี่ค่ะน้ำจิ้มลูกชิ้น ไปเลยค่ะเป็นลุยคำแรกกันเลย กรอบมาก มีแก้ม รสแตงนะคะ ผักแก้ม นี่ค่ะ เป็นปูอัด อร่อยมากทุกคน ชอบกินแต่แบบนี้ หน้าเริ่มกลมแล้วนะคะ <laughs> น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งกรอบทั้งอร่อยนะคะ ของทอดเนาะ อร่อยอยู่แล้ว <laughs> เชื่อว่ามีหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันของทอดเนาะ ฟังเสียงกรอบนะคะ ไม้ใหญ่มาก ไม้ละ10 บาทนะคะทุกคน แบบ แต่ที่เขาไปขายหน้าโรงเรียนไม้ละ5 บาทนะคะแบบนี้เนาะ เด็กๆชอบซื้อกินกัน อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำเลย อร่อยมาก ไปชิมไก่ นี่ไก่ไหม ไก่หรือปูอัด อันนี้ไก่ค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน มาเร็ว เด็ดมากจริงๆ ต้องกินแก้มกับแตงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแก้มนี่คือจะเลี่ยน แต่ว่า อร่อย กินแก้มกับแตงค่ะ ฟินมาก อร่อยมากทุกคน ใครอยากกินเห็นคลิปตอนไหนนะคะ พรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าเห็นตอนดึกๆนะคะ ไปซื้อกิน อร่อยมากจะบอกให้ ดูน้ำจิ้ม หรือใครจะกินกับซอสก็ได้นะคะ ซอสมะเขือเทศหรืออะไรแบบเนี้ย ซอสพริกซอสมะเขือเทศ ก็เด็ดค่ะ อร่อย หรือใครจะราดแบบราดน้ำจิ้มลงไปก็ได้นะคะ แต่ราดน้ำจิ้มแล้วมันจะไม่กรอบ อร่อยมาก ของทอดมันคือของโปรดของใครหลายๆท่านจริงไหมคะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยมีประโยชน์แต่อร่อย เนาะ นะ ไม้ใหญ่มากเลยทุกคน ปูอัดก็ใหญ่นะคะ นี่ แป้งก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ มันก็จะกรอบๆหน่อย เอาน้ำจิ้มหยดนะคะ ถ้วยมันลึกไปมันเลยมองไม่เห็นพอตะแคงเยอะๆมันจะหก เพื่อนๆได้ยินเสียงกรอบกันไหมอร่อยมาก เสียงกรอบ ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ ไม้ใหญ่มาก นี่คือไก่ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมและเข้ามาคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ